แต่ไหนๆพูดถึงคุณชูวิทย์เราก็ต้องตามให้สุดนะครับประเด็นของ เงินวงการพนันออนไลน์ที่พยายามออกมาแฉก่อนหน้านี้แล้วก็โดนทนายตั้มนะครับแฉกลับว่าชูวิทย์ไม่ใช่เหรอที่ไปรับเงินมาจากสารวัตรสัวจำนวน2ถุงก่อนที่ชูวิทย์ก็จะลุกกลับแฉทนายตั้มนะครับและตอนนี้ตั้งคำถามว่าไปร่ำรวยมาจากไหนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์จริงหรือไม่ล่าสุดชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกว่าทนายสิทธาหรือว่าทนายประชาชนนั้นวงแตกเสียแล้วนะครับทำไมถึงต้องใช้คำว่าวงแตกมันมีที่มาที่ไปอย่างไรชูวิทย์บอกว่าเมื่อเลิกเส้นทางทนายที่ว่าความหน้าจอสร้างตัวตนเป็นทนายประชาชนอาชีพที่ต้องเผชิญกับการใช้กฎหมายมีสภาทนายความมีมัญญาตข้องเกี่ยวกับเส้นบางๆของคำว่าคุณธรรม สิ่งที่ต้องตอบสังคมให้ได้ก็คือทรัพย์สินน่ะ ที่คุณมีหรูหราอู้ฟู่แบรนด์เนมเสื้อกางเกงนาฬิการถหรูบ้านช่องต่างๆเหล่านี้ไปได้แต่ใดมาเพราะการเอาประชาชนมาบังหน้าแซงทำตัวขาวใช้วิชาชีพว่าความให้คนเดือดร้อนมีคดีในคราบทนายประชาชนมันสวนทางกับความหรูหราหมาเห่าที่โอ้อวดหรือไม่การอาศัยความใกล้ชิดกับตำรวจใหญ่โตไปโชว์โซเชียลใช้ช่องทางมาตรา 100/2 ช่วยเหลือผู้ต้องหาในคดียาเสพติดและต่อมาก็หนีคดีไปต่างประเทศหรือการไปตีสนิทกับรองหอหีบที่บก.ปอท.ถึงขนาดกินไวน์ขอแลกเปลี่ยนข้อมูลคดีพนันออนไลน์กันได้เพราะโยงไปถึงสารวัตรสัวหากเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าทนายโจรโอ้โหคุณผู้ชมครับไม่ใช่ทนายประชาชนนะครับนอกจากนั้นคุณชูวิทย์ยังบอกว่ายิ่งตระกูลไม่ได้ร่ำรวยมาก่อนเพราะบ้านอยู่แถวกระทุ่มแบนใกล้โรงพักตำรวจรู้จักตำรวจมามากมายก็เปลี่ยนอาชีพจากทนายไปขายข้าวแกงให้กับตำรวจเสียจะดีกว่าอาจจะมีเงินน้อยหน่อยแต่ก็มีศักดิ์ศรีกว่าไปหลอกลวงคนอื่นด้วยคำว่าทนายประชาชนมีเรื่องให้ผมแฉอีกมากแต่ตอนนี้ดึกไปหน่อยแถมพรุ่งนี้ต้องไปดูลิเกที่ศาลาว่าการกทมขอนอนหลับพักผ่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นวันถัดมาก็เป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะครับเรียกว่าทนายสิทธาเปิดฉากซัดคุณชูวิทย์แรงขนาดไหนชูวิทย์ก็ซัดกลับรุนแรงถึงขนาดนั้นเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามยุคลชนข่าวมันจะมีประโยคคำพูดหนึ่งครับของคุณชูวิทย์ที่พูดเป็นเชิง ปริศนา บอกกับสื่อมวลชนเลยนะ บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าทนายสิทธาเนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอย่างไรกับเว็บไซต์พนันออนไลน์และการทำมาหากินทรงนี้ให้ไปถามตัวละครลับคนหนึ่งคุณผู้ชมครับที่มีชื่อว่าผู้กำกับตอเต่า ต่อมาสื่อมวลชนก็พยายามเสาะหานะครับว่าตอเต่าคนนั้นเป็นใครเพราะคุณชูวิทย์ใบ้เอาไว้ว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับก็นึกออกอยู่คนเดียวนั่นก็คือผู้กำกับต๋องนะครับ มีสื่อมวลชนบางสำนักนะครับติดต่อไปสอบถามผู้กำกับต๋องแล้วเจ้าตัวก็อธิบายสั้นๆนะครับว่ารู้จักกับทนายตั้มจริงนะรู้จักกันจริงแต่ไม่คุยเรื่องเว็บการพนันกัน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของเว็บไซต์การพนัน และที่สำคัญตอนนี้ทนายตั้มก็ศึกหลายด้านนะครับมีทนายความแล้วก็นักเคลื่อนไหวหรือแม้กระทั่งเพจชื่อดังหลายเพจนะครับออกมาตรวจสอบความร่ำรวยอยู่ณขณะนี้หนึ่งในนั้นก็คือทนายอั๋นทนายอั๋นคนนี้ที่เพิ่งออกทีวีที่ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียนะฮะ ว่ามีการแฉสลิปการโอนเงินจากแฟนคลับลุงพลให้กับทนายตั้มมากกว่า 500,000 บาทจริงหรือไม่ และในเวลาต่อมาทนายตั้มก็ปฏิเสธว่าไร้สาระแล้วก็เป็นสลิปปลอมนะครับล่าสุดเราได้รับแจ้งจากทนายอั๋นบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อให้ DSI ตรวจสอบที่มาที่ไปของทรัพย์สินทนายตั้มอีกด้วยนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่บอกว่าจะตรวจสอบทนายตั้ม